สวัสดีทีมแม่ทุกคนมาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะ เรื่องนี้แฟนๆ ต่างก็ โอ เอ็ม จี กันหนักมาก เพราะว่าแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่างก็ออกมาพูดคุยกันเรื่องนี้กันสนั่นหวั่นไหวนะคะ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าเตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่ New Woman นะคะ ที่ featuring กับนักร้องสาว Rosalia ที่จะปล่อยในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แฟนๆ ก็สามารถ pre-save เพลงได้แล้วนะคะ ที่ลลิสา Official นั่นเองละค่ะ ทีนี้แฟนๆ ต่างก็ตามคาดนะคะ บอกว่า coming soon คือ soon จริงๆนะคะลิซ่าแปลกใหม่ฉบับไม่เคยมีมาก่อน แฟนๆ โอ เอ็ม จี หนักมากเลย ทั้งลุคทรงผมหยิกหยองนะคะ รอนมาม่า เปิดหน้าผากหมื่นล้านหมื่นใจนะคะ กับความเท่ fierce ดุดัน Energy Rockstar ไม่มีหลุดนะคะ เพื่อนสาว Rosalia ก็สวยสุดจะเซ็กซี่ แต่ละลุคแตกต่างกันออกไป feel เข้ากันได้ดีมากๆ อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนรถนะคะ คันสีเขียว พร้อมกับคาดว่ามีทรายด้วยคาดว่าน่าจะถ่ายทำที่ทะเลละค่ะ ลุคใสฝอยุค เก้าสิบ รับรู้ถึงความแซ่บมวยอินเตอร์หนักมากนะคะ เตรียมรับแรงกระแทก ความฮอตของทั้งคู่ได้เลยค่ะ แฟนๆ ต่างก็บอกว่า โอ้โห ชอบอะไรแบบนี้มาก ลิซ่าไม่ซ้ำไม่จำเจเป็นอะไรที่ดีที่สุด เปรี้ยวที่สุด เลิศที่สุด ไม่คิดว่าจะเป็นลิซ่า ลิซ่าสวยมาก ลุคนี้ต้องดูแล้วดูอีก เพราะว่าเป็นลิซ่าจริงๆ ลุคแต่ละเพลงไม่ซ้ำจำเจ เพลงนี้ต้องปังปุริเย่คำเดียวค่ะ และเรื่องนี้นะคะ แฟนๆ ต่างก็วีดต่อ เพราะว่าลิซ่ามีอะไรให้แฟนๆ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียว ลิซ่าก็คือศิลปิน K-pop ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้นะคะ จาก วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ นำเสนอรายชื่อเข้าชิงถึง สี่ สาขาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสาขา Best K-pop Best Choreography Best Editing Best Art Direction อย่าพลาดชมนะคะ ตั้งตารอแทบไม่ไหววันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดโมงเช้าบ้านเรานะคะ